อ่ะสวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับครูอาร์ตอีกเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับอ่ะ วันนี้นะครับครูก็มีนิทานมาให้นักเรียนดูด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้อง ตั้งใจฟังตั้งใจเรียนนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนเนื้อหาของ สัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะครับ ในเรื่องคุณลักษณะของสมาชิกที่ดีในครอบครัว มีอะไรบ้างครับ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีในของครอบครัวนะครับ เราต้องเคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ผู้ปกครองผู้อาวุโสในครอบครัวนะครับ ช่วยเหลืองานบ้าน กวาดขยะล้างจาน ซักผ้า ถูพื้นนะครับ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ช่วยครอบครัวประหยัดค่าใช้จ่าย มีความซื่อสัตย์ ไม่พูดโกหก ไม่ลักขโมยเงินพ่อแม่นะครับ พูดจาไพเราะ สุภาพอ่อนโยน ปฏิบัติ ตามหลักคำสั่งสอนของครอบครัวที่ยึดถือมานะครับ อ่ะต่อไปการดูแลรักษาสุขภาพกายและจิตใจของสมาชิกในครอบครัวนะครับ ก็มีดูแลเอาใจใส่และให้กำลังใจกันนะครับ ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมภายในบ้านและบริเวณบ้าน ดูแล สุขภาพของสมาชิกในครอบครัวไม่ให้เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับ หลีกเลี่ยงหรืองดเว้นสารเสพติดทุกชนิดนะครับ วันนี้เราจะมาเรียน ในเรื่องคุณคุณลักษณะของความเป็นเพื่อนนะครับ ความสำคัญของเพื่อนและความเป็นเพื่อนนะครับ เพื่อนเพื่อนก็คือคนที่เรารู้จักสนิทสนมคุ้นเคยกันนะครับ อายุจะเท่ากับเราหรือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือต่างเพศก็ได้นะครับ เพื่อนนะครับจะเรียนร่วมกัน เล่นด้วยกันทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันกับเรานะครับนะครับ มนุษย์นะครับเป็นสัตว์สังคม เพื่อนจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ เรา เรา เราต้องเลือกเพื่อนที่ดีให้กับตัวเองนะครับ เช่น เพื่อนที่คอยช่วยเหลือมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวครูจะให้ดูนิทานเรื่องน้องเป็ดอินดี้ขี้งกกันนะครับ แต่ก่อนอื่น ให้นักเรียนเปิดหนังสือในหน้า สามสิบแปด นะครับ ในหัวข้อ ลักษณะของเพื่อนที่ดีนะครับ เพื่อ นำไปทำใบงานที่ สามจุดหนึ่ง นะครับ ในท้ายคาบนะครับ ในท้าย วิดีโอนะครับ อ่ะนักเรียนพร้อมจะดูกันหรือยังครับ อ่าพร้อมแล้วนะครับ มาดูกันเลย
นิทานเรื่องน้องเป็ดอินดี้ขี้งก วันนี้คุณแม่ซื้อขนมของโปรดให้น้องเป็ดอินดี้เอาไปโรงเรียน เพราะอยากให้น้องเป็ดแบ่งกันกินกับเพื่อนๆ น้องเป็ดไปโรงเรียนก็เอาแต่คิดถึงขนมทั้งวันเลย เพราะขนมอร่อยมาก แถมยังเป็นของโปรดของน้องเป็ดอีกต่างหาก
ทำไมแม่ถึงไม่ให้น้องเป็ดกินคนเดียวล่ะ ทำไมต้องแบ่งคนอื่นด้วย
ตอนพักกลางวัน เด็กๆชวนกันออกไปซื้อขนมกินเล่น เพื่อนๆเรียกน้องเป็ดให้ไปซื้อขนมด้วยกัน
น้องเป็ด ไปซื้อขนมกินด้วยกันไหม ไม่ล่ะ วันนี้เราว่าจะไปห้องสมุดอะ
น้องเป็ดตอบไปอย่างนั้นก็จริง แต่ในใจคิดว่า
ถ้าเพื่อนๆเห็นขนมที่คุณแม่ให้น้องเป็ดมา จะต้องขอกินด้วยแน่ๆ ไม่ได้หรอก น้องเป็ดกินคนเดียวยังไม่พอเลย ถ้าแบ่งคนอื่น ส่วนของน้องเป็ดก็จะน้อยลงไปด้วย ขนมของน้องเป็ดทำไมต้องแบ่งคนอื่นด้วยอ่ะ
น้องเป็ดคิดอย่างนั้น แล้วรอให้เพื่อนๆออกไปจากห้อง ส่วนตัวเองก็หยิบขนมออกจากกระเป๋า เอาไปหาที่นั่งกินที่อื่นเงียบๆคนเดียว เมื่อได้ที่นั่งเงียบๆไม่มีคนแล้ว น้องเป็ดก็หยิบขนมหอมหวานแสนอร่อยออกมาจากถุง กัดขนมคำใหญ่ นั่งกินอย่างเอร็ดอร่อยอยู่คนเดียว
ขนมก็ขนมของเรา ทำไมเราต้องแบ่งให้คนอื่นด้วย
วันถัดมา คุณครูบอกให้ทุกคนจ่ายค่าหนังสือเรียน แต่น้อยหน่าเพื่อนในห้องลืมขอเงินจากคุณแม่ ก็เลยต้องรีบหาว่าใครมีเงินให้ยืมได้บ้าง
น้องเป็ด มีเงินเหลือไหม ให้น้อยหน่ายืมไปจ่ายค่าหนังสือก่อนได้ไหม แล้วน้อยหน่าจะรีบขอเงินคุณแม่มาคืนให้ น้อยหน่าลืมจริงๆ
ถ้าให้น้อยหน่ายืมไป วันนี้น้องเป็ดก็จะไม่มีเงินเหลือพอซื้อขนม น้องเป็ดก็เลยตอบไปว่า
ถ้าน้องเป็ดเอาเงินให้น้อยหน่ายืม วันนี้น้องเป็ดก็จะอดซื้อขนมมาสิ อยากลืมเองนี่นา ไปขอยืมเงินคนอื่นสิ
น้อยหน่าเลยต้องรีบไปหายืมเงินคนอื่น เพื่อนๆเห็นว่าน้องเป็ดขี้งก ไม่มีน้ำใจเอาซะเลย แต่น้องเป็ดไม่สนใจหรอก ของของน้องเป็ดจะทำยังไงก็เป็นเรื่องของน้องเป็ด คนที่ลืมเอามาน่ะเป็นคนผิดเอง วันหนึ่ง น้องเป็ดตื่นสาย รีบไปโรงเรียน เลยลืมเอาดินสอมาระบายสีในวิชาศิลปะ น้องเป็ดนั่งกลุ้มใจอยู่อย่างนั้นไม่กล้าบอกใคร เพราะปกติเวลามีใครมายืมของของน้องเป็ด น้องเป็ดจะไม่ให้ยืม คราวนี้น้องเป็ดเป็นฝ่ายลืมเสียเอง ก็เลยคิดเอาเองว่าถ้าไปขอยืมเพื่อนๆ คงไม่มีใครให้น้องเป็ดยืมหรอก น้อยหน่าเห็นน้องเป็ดนั่งหน้าเศร้าอยู่คนเดียว เอาแต่จ้องมองกระดาษบนโต๊ะ ก็เดินเข้ามาถาม
ทำไมไม่ระบายสีล่ะน้องเป็ด เดี๋ยวก็ไม่ทันส่งครูหรอก น้องเป็ดลืมเอาดินสอสีมา เมื่อเช้าตื่นสาย
น้อยหน่าเห็นน้องเป็ดหน้าจ๋อยไปเลย ก็หยิบกล่องสีไม้ขึ้นมาแล้วบอกว่า
ใช้กับเราสิ ดินสอสีของเรามีตั้งเยอะ แบ่งใช้ด้วยกันก็ได้ ขอบใจนะน้อยหน่า
ตอนพักกลางวัน น้องเป็ดได้แต่นั่งดูเพื่อนๆกินขนมด้วยกัน แต่น้องเป็ดไม่มีกิน เพราะเมื่อเช้าน้องเป็ดตื่นสาย ก็เลยลืมของตั้งหลายอย่าง ทั้งดินสอสีไม้และกระเป๋าเงิน น้อยหน่าเห็นน้องเป็ดนั่งเงียบอยู่คนเดียว ก็เข้าไปชวนให้น้องเป็ดมากินด้วยกัน
วันนี้น้องเป็ดไม่ไปซื้อขนมเหรอ เราลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่บ้าน วันนี้คงอดกินขนมแล้วล่ะ งั้นมากินกับเราก็ได้นี่นา เดี๋ยวเราแบ่งให้
น้องเป็ดได้ยินก็ดีใจ น้อยหน่าแบ่งขนมให้น้องเป็ดและเพื่อนๆกินกัน ทำให้ขนมที่น้อยหน่าได้กินน้อยลงไปอีก
น้อยหน่าแบ่งให้เราอีกคน ขนมที่น้อยหน่าได้กินมันก็น้อยลงอะสิ ไม่ต้องแบ่งให้เราก็ได้นะ เราผิดเองที่ลืมเอาเงินมา คุณแม่บอกให้น้อยหน่าเอาขนมอร่อยอร่อยมาแบ่งเพื่อนๆ น้องเป็ดไม่คิดเหรอว่ายิ่งกินด้วยกันยิ่งอร่อยมากขึ้น แล้วน้อยหน่าก็รู้ว่าน้องเป็ดไม่ได้ตั้งใจลืมหรอก ถ้าน้องเป็ดลืมของก็มายืมน้อยหน่าได้นะ ถ้าน้อยหน่ามีก็จะให้ยืม
น้องเป็ดได้ฟังที่น้อยหน่าพูดแล้วก็รู้สึกละอายใจ ที่ตอนน้อยหน่ามาขอความช่วยเหลือ น้องเป็ดตอบกลับไปอย่างไม่มีเยื่อใย ไม่เห็นใจเพื่อน เมื่อกลับบ้าน น้องเป็ดจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้คุณแม่ฟัง คุณแม่ก็เลยอธิบายให้น้องเป็ดเข้าใจ
คนเราต้องอยู่ในสังคมด้วยกัน ก็ต้องพึ่งพาอาศัยกัน มีน้ำใจต่อกัน แบ่งปันกัน เรามีอะไรที่แบ่งได้ ก็ควรแบ่งคนอื่น เขาเรียกว่ามีน้ำใจให้แก่กัน อย่างเวลาน้องเป็ดไปเที่ยว ซื้อของมาฝากเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆไปเที่ยวไหน ก็อยากจะซื้อของมาฝากน้องเป็ดเหมือนกัน ถ้าทุกคนบนโลกใบนี้มีน้ำใจช่วยเหลือกัน โลกก็จะน่าอยู่ขึ้นใช่ไหมจ๊ะ น้องเป็ดเองก็ต้องรู้จักช่วยเหลือคนอื่น มีน้ำใจกับเพื่อนๆด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ น้องเป็ดจะไม่งกของไม่หวงของอีกแล้ว น้องเป็ดจะแบ่งกับเพื่อนๆ
วันรุ่งขึ้น คุณแม่ทำขนมให้น้องเป็ดเอาไปแบ่งกับเพื่อนๆอีกครั้ง คราวนี้น้องเป็ดไม่แอบกินคนเดียวหมด แต่เอามาแบ่งกับเพื่อนๆจริงๆ แม้ว่าแบ่งให้เพื่อนๆแล้ว น้องเป็ดจะได้กินน้อยลง แต่น้องเป็ดก็รู้สึกว่ามันอร่อยมาก อร่อยกว่ากินคนเดียวเสียอีก หลังจากนั้นเวลามีใครลืมของ หรือมาขอยืมอะไรของน้องเป็ด น้องเป็ดก็จะให้อย่างเต็มใจ ตอนนี้น้องเป็ดเป็นเด็กที่มีน้ำใจ ช่างแบ่งปัน ใครๆก็อยากจะเป็นเพื่อนกับน้องเป็ดกันทั้งนั้นเลย เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าความมีน้ำใจเป็นสิ่งที่สำคัญ และทำให้โลกน่าอยู่ขึ้น ถ้าคนเราไม่มีน้ำใจ ไม่อยากช่วยเหลือคนอื่น โลกนี้คงเต็มไปด้วยคนเห็นแก่ตัว ทุกคนจะคิดถึงแต่ตัวเองก่อน อย่างตอนแรกที่น้องเป็ดคิดว่าของของตัวเองทำไมต้องแบ่งให้คนอื่นใช้ ก็เลยไม่ยอมแบ่ง เพราะกลัวว่าของจะเสียหาย กลัวว่าเพื่อนจะไม่คืน เพื่อนๆของน้องเป็ดก็เลยไม่อยากเล่นด้วย แต่ตอนหลังพอน้องเป็ดเข้าใจ เปลี่ยนตัวเองเป็นเด็กที่มีน้ำใจ ชอบแบ่งปันกับเพื่อนๆ น้องเป็ดก็กลายเป็นเด็กที่น่ารัก กลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากเป็นเพื่อนด้วย เพื่อนๆเองก็ต้องเอาอย่างน้องเป็ด เป็นเด็กดีมีน้ำใจกับเพื่อนๆ และคนที่ลำบากนะคะ
อ่ะก็จบไปแล้วนะครับ นิทานเรื่องน้องเป็ดอินดี้ขี้งก เรานะครับควรจะมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คนเรานะครับอยู่สังคมร่วมกันนะครับ เราควรที่จะมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะครับ อ่านะครับ ลักษณะของเพื่อนที่ดี ที่ครูให้นักเรียนดูควบคู่กันไปนะครับ กับวิดีโอ นิทานเรื่อง น้องเป็ดอินดี้ขี้งกนะครับ มีอะไรบ้าง หนึ่งนะครับ มีความรักความหวังดีต่อกัน ไม่โกหกไม่หลอกลวงซึ่งกันและกันนะครับ สอง ไม่ชักชวนกันทำในสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่เหมาะ สิ่งที่ไม่เหมาะสม เช่น ช่วยกันหนีโรงเรียน ทดลองสูบบุหรี่หรือเครื่องดื่มมึนเมานะครับ สาม มีน้ำใจ มีน้ำใจ รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ สี่ พูดจาสุภาพอ่อนโยน ไม่พูดหยาบคาย และไม่รังแกเพื่อนนะครับ ห้า มีความเอื้อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ เช่นการแบ่งขนมให้เพื่อน ให้เพื่อนยืมอุปกรณ์การเรียนนะครับ เหมือนที่ได้ชมไปในคลิปนะครับ อ่า มาดูวิธีการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนนะครับ หนึ่ง เราควรพูดจาไพเราะและ เราควรพูดจาไพเราะและแสดงกิริยาที่สุภาพอ่อนโยนกับเพื่อนนะครับ ไม่เล่นรุนแรง หรือรังแกเพื่อน รู้จักให้อภัย และรู้แพ้รู้ชนะนะครับ เราควรมีน้ำใจต่อกันช่วยเหลือกัน เช่น อธิบายบทเรียน ที่เพื่อนไม่เข้าใจ แต่ไม่ให้เพื่อนลอกการบ้านนะครับ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รู้จักให้ และการแบ่งปันนะครับ ให้ความช่วยเหลือ ดูแลเมื่อเพื่อนบาดเจ็บหรือป่วยไม่สบายนะครับ รู้จักให้อภัยผู้อื่น ไม่โกรธเคือง หรือ คิดแค้นนะครับ คิดแก้แค้น แบบเพื่อนมาทำร้ายเราอะไรอย่างนี้ เราคิดจะที่จะไปแก้แค้นนะครับ ก็อย่านะครับ เราควรให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ มาสรุปกันนะครับ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อน เป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะช่วยให้มีสุขภาพจิตดี และอยู่ร่วมกับเพื่อนๆได้อย่างมีความสุขนะครับ ใครอยาก เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ให้เข้าไปในเว็บนี้เลยนะครับ ทักษะ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่นนะครับ อ่ะ มาดูกิจกรรมพัฒนาการอ่านกันนะครับ อ่า คำนี้อ่านว่าอย่างไรนะครับ คำนี้อ่านว่าอะไรครับ นักเรียน อ่ะคำนี้อ่านว่า คุณ ณ ลักษณะนะครับ อ่านรวมกันก็คือ คุณลักษณะนะครับ ก็คือ เครื่องหมาย สิ่งที่ชี้ให้เห็นความดีหรือ ลักษณะประจำนะครับ คำนี้อ่านว่า ชน นะ บท อ่านรวมกันก็คือชนบทนะครับ ก็คือ บ้านนอกหรือ เขตแดนที่พ้นจากเมืองหลวงออกไปนะครับ คำนี้อ่านว่า สัมพันธภาพ อ่านรวมกันก็จะได้สัมพันธภาพนะครับก็คือ ความผูกพันหรือเกี่ยวข้องกันนะครับ อ่า เรามาสรุป สาระสำคัญกันนะครับของ ไม่ใช่บทที่สามครับหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับ หัวข้อคือคุณค่าของครอบครัวและเพื่อน ประกอบด้วย ครอบครัวและลักษณะของครอบครัวที่ดีนะครับ เราอาศัยอยู่ในครอบครัวแต่ละครอบครัวมีสมาชิกที่แตกต่างกันนะครับ เช่น พ่อแม่ลูก พ่อลูก แม่ลูก ปู่กับย่า หลาน ตา ยาย หลาน หรือผู้ปกครองกับเด็กนะครับ ผู้ปกครองคือใครครับ ก็คือ ป้านาอานะครับหรือ พ่อบุญธรรม หรือแม่บุญธรรมนะครับ ลักษณะของครอบครัวที่ดีคือสมาชิกในครอบครัวรัก ห่วงใยกัน มีความเข้าใจกัน เห็นแก่ประโยชน์ส่วน เห็นแก่ประโยชน์ครอบครัวมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว ซื่อสัตย์ ไว้ใจกันและทำกิจกรรมร่วมกันอยู่เสมอนะครับ คุณลักษณะของสมาชิกที่ดีในครอบครัว ประกอบด้วยการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว เช่น เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ไม่พูดโกหกช่วยเหลืองานในบ้านรู้จักประหยัดอดออม พูดจาไพเราะ นะครับ การดูแลรักษาสุขภาพและจิตใจของสมาชิกในครอบครัวเช่นการดูแลเอาใจใส่ให้กำลังใจกัน ตักเตือนหลีกเลี่ยงจากสารเสพติดทุกชนิดนะครับ คุณลักษณะของความเป็นเพื่อนประกอบด้วยความสำคัญของเพื่อน เพื่อนก็คือคนที่เราสนิทคุ้นเคย เป็นผู้ที่เราคุย เล่น ทำให้เราไม่เหงานะครับ ลักษณะของเพื่อนที่ดีคือมี มีความจริงใจหวังดี ไม่ชักชวนทำสิ่งที่ไม่ดีนะครับรู้จักช่วยเหลือกัน และพูดจาสุภาพไม่พูดหยาบคายนะครับ วิธีสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อน ก็คือไม่รังแกเพื่อนมีน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือเพื่อน รู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ อ่ะมาดูใบงานกันนะครับ ก็คืออย่างที่บอกก่อนหน้าคลิปนะครับ ให้นักเรียน เขียนลักษณะเพื่อนที่ดี จากการดูนิทานเรื่อง น้องเป็ดน้อยอินดี้ขี้งก มาเป็นแผนภาพความคิด หรือผังความคิด หรือที่เราเรียกกันก็คือ mind map นะครับ อย่างน้อย ห้า ข้อ พร้อมตกแต่งให้สวยงามนะครับ ก็คือข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ และที่สำคัญนะครับ เมื่อทำเสร็จก็ให้เขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นนะครับ ครูเห็นหลายคนนะครับ ไม่เขียนชื่อนามสกุลมานะครับ ครูก็ให้คะแนนไม่ถูกนะครับ ก็จบไปนะครับ ครูก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ อยู่บ้านก็ช่วยงานบ้าน ช่วยประหยัดอดออม ออกไปข้างนอกก็ใส่แมส ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ